สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอฆ้องชัย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ดังนี้ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอฆ้องชัย มอบหมายบุคลากรในสังกัด ดำเนินการประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การสำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชน อายุ หกถึงสิบแปด ปี ที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ณ พื้นที่ตำบลทั้งห้าตำบล การเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน มอบสื่อหนังสือพิมพ์ ณ ตำบลทั้งห้าตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรูปแบบออนไลน์ งานตามนโยบาย ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรเข้าร่วมโครงการพัฒนาสมรรถนะบุคลากร ด้านการแนะแนวและให้คำปรึกษา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ รุ่นที่สาม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ณ หอประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง เอกสารระเบียนแสดงผลการเรียน การศึกษานอกระบบ กศนหนึ่ง ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรเข้าร่วมโครงการพัฒนาสมรรถนะบุคลากร ด้านการแนะแนวและให้คำปรึกษา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ รุ่นที่สี่ ณ หอประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอฆ้องชัย พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อชี้แจงแนวทางการสำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชน อายุ หกถึงสิบแปด ปี ที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ งานภาคีเครือข่ายและงานอื่นๆ อาทิเช่น วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรร่วมแสดงความยินดีกับนางสมปองสุริวาน ผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอฆ้องชัย เนื่องในโอกาสย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอกุฉินารายณ์ ณ สกลระดับอำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกลระดับอำเภอฆ้องชัย จัดกิจกรรมแสดงความยินดี เนื่องในโอกาสที่นางสมปองสุริวาน ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอกุฉินารายณ์ และต้อนรับนางดวงใจกลิ่นหอม ที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอฆ้องชัย ณ หอประชุมอำเภอฆ้องชัย วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีวางพวงมาลา และถวายราชสดุดี เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ณ หอประชุมอำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอฆ้องชัย พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ร่วมพิธีวางพวงมาลาดอกไม้ เนื่องในวันปิยมหาราช ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ณ ลานพระบรมรูปทรงม้า ที่ว่าการอำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ สกรระดับอำเภอฆ้องชัย ขอขอบพระคุณค่ะ